ในช่วงที่ผมไปทำโครงการถ่ายภาพคนแก่ทั้งหมู่บ้านที่ตำบลเมืองลีอำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน หลังจากที่ผมถ่ายทำภาพผู้เฒ่าผู้แก่เสร็จแล้ว ผมจะต้องส่งไฟล์ภาพทั้งหมดกลับมาปริ้นที่จังหวัดมหาสารคาม ดังนั้นผมก็จะมีเวลาว่างประมาณ สองถึงสาม วันนะครับที่จะรอให้ภาพถูกส่งกลับไป ผมก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ยถ่ายภาพตอบแทนให้กับน้องๆ เจ้าหน้าที่อบตที่ไปช่วยผมทำงาน ที่ไปช่วยผมเดินถ่ายภาพผู้สูงอายุ ดังนั้นเมื่อมีเวลาว่างผมก็เลยถ่ายภาพให้กับน้องๆที่ไปช่วยงานผม นี่ก็คือบรรยากาศและก็ภาพที่ได้จากการที่พวกเราทำกิจกรรมกันครับ
เท้าข้างนี้ องศามันทางนี้นิดนึงแล้วเหยียดไว้นะ หนูเป็นอย่างนี้ลูกหนูเอามือค้ำหินดิถอยถอยสะโพกไปอีกนิดนึง สนุกมากๆเลยครับเป็นทริปถ่ายภาพที่ไม่ใช่นางแบบมืออาชีพเป็นน้องๆในอบตที่ช่วยผมทำโครงการถ่ายภาพคนแก่ทั้งหมู่บ้านวันที่ผมว่างผมก็เลยมา thank you meeting กับน้องๆด้วยการมาถ่ายภาพให้น้องๆนะครับแต่ละคนโพสเก่งกันมากเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะเอารูปไปให้เพื่อนดูนี่แหละครับคือความสุขของคนที่อยู่ในตำบลเมืองลีมันมีมุมถ่ายภาพเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนๆคนไหน อยากจะมาร่วมกับผมถ่ายภาพผมจะกลับมาอีกทีเดือนกุมภานะครับ เดี๋ยวไปดูรูปกันว่าวันนี้เราได้รูปสวยๆกี่ใบ